สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม ELSWORD นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นตัวละครตัวใหม่นะครับ ก็คือนักสายเวทนะครับ น่ารักแอปเบลเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาลงดันนะครับ สักดันหนึ่งนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ พอดีก็จะเอออยากเวล สิบห้า เร็วๆนะครับ งั้นเราก็ไปลงดันกันเลยครับ นี่ ไปเลย รอโหลดก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว
숙녀에게 싸움을 걸다니 각오는 돼 있겠 지?
เลเวลสี่เองนะครับชื่อว่าซูเปอร์บอยนะครับ นี่ ใครที่จะกล้าทำสาวสวยแห่งสายเวทห้า นี่ นี่ ด่านต่อไปแล้วครับ นี่ ยิงเวท ปูม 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 เฮ้ย ยิงผิดด้านครับ นี่ครับ สนุกมากครับสายเวทผมว่านะครับ ยิงเวทตูมตูมตูมนี่ นี่ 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 นะครับ เฮ้ย ประตูเปิดแล้วครับ ถึงบอสแล้ว
Change fireball! Dust 스크류!
ชนะแล้ว
이런 애송이들에게 당하다니.
นี่สามารถบินได้ด้วยนะครับ นี่บินได้แค่ระยะหนึ่งนะครับ ครับ ขอจบการ ลงดันต้นไม้แห่งเอลฟ์แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ